พ่อ ฟืนและไฟก็มีแล้ว แต่แกะสำหรับเผาบูชาอยู่ที่ไหนอะครับ
ลูกเอ้ย พระเจ้าจะจัดเตรียมลูกแกะสำหรับเผาบูชาไว้เอง พระเจ้าขอกำลังให้ข้าทำในสิ่งที่พระองค์ขอให้ข้าทำวันนี้ด้วยเถิด
พ่อ
ลูกพ่อ พระเจ้าจะจัดเตรียมลูกแกะสำหรับเผาบูชาไว้เอง